อยากอยากอ่านอันนี้จังเลย
เอามา
คุณคุณหงคุณหงคุณหง
มา คุณหงทำไม
หงพวงแชล่ม
ครับ
บอกว่าหูยตอนเด็กๆแบบชอบกินยางลบมากเลย
เออ
อืมต้องกินยังแล้ว
วีรกรรมเขาเหรอ
ชอบกินยางลบ
ชอบกินเนอะอ๋อพ่อรู้แล้ววันนี้คนก็
หนูเคย
คนก็โพสต์เรื่องเรื่องเรื่องของที่เขาทำวีรกรรมแปลกประหลาดเกี่ยวกับเรื่องเอาของใส่ปากเนี่ยเพราะว่าต้นคนที่เขียนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างมาเนี่ย
อย่างเปาเนี่ยตัวอย่างมาเกี่ยวกับการ
อ๋อ ของหนู
เลียขวดน้ำปลาเนี่ย
เขียน
อ่า
อืม
หนูชอบเลียเลียขวดน้ำปลา
วีรกรรม ชอบมากแอบแม่คือเข้าครัวตลอดค่ะ
นี่แอบแม่ด้วยเหรอโอ้
แอบแม่แม่จะไม่ให้กินเพราะว่ากลัวเป็นโรคไตอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
กิน
ใช่ ใช่ลูก
แต่ว่ามันคือไม่ไม่ถึงกับอึกไม่ถึงกับเป็นบล็อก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 อะไรอย่างงี้
มันอร่อยยังไงวะ อ่า
โอ้โหโอ้ถ้ากระดกขนาดนั้นนี่ยาจีนนี่เรื่องเล็กเลยนะ
โอ้
<laughs> ชอบมากยิ่งตาแบบตาหน่อไม้ตาอะไรเค็มๆเนี่ยตาหน่อไม้
ตาหน่อ ตาหน่อไม้เค็มเหรอ
วันนอกวันนอกชอบกินแบบฝาเหลืองตาหน่อไม้อะไรอย่างงี้
อ๋อมันจะแบบว่ามันจะเจือจางผสมน้ำเปล่ามันจะไม่ได้เหมือน
จะจางหน่อย จะ
อืม
ทิพรสเหมือนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่แพงมากอะไรอย่างงี้ค่ะก็คือแบบว่า
อืม
มันจะแค่มีกลิ่นมีกลิ่น
แม่ แม่เขาก็จะแบบว่าปิดฝาไว้นั่นนี่
นิด
เออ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 
ดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แอบเปิดมันจะมีความเป็นเกลืออยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้โห
ๆเออ โหเซียนนะเนี่ยเซียนเซียนตกผลึกมัน
เออเออ
โอ้โหตกผลึก
ตกผลึกไงพวกมัน
เออเออ
ตกผลึกอ่า
อ่าตกผลึกไงพวกมัน
เออเออ
โอ้โหชอบมากเลยแล้วเราก็
โอ้โหเลียตรงนั้นน่ะ
เราจะรีบแบบเลียวนเลย ต้องรีบด้วยเดี๋ยวแม่เห็น
เรานี่
บางครั้งก็แบบว่ามันไม่มีเกลือข้างบนไงเราก็พยายามแบบกระดกอ่าแต่ว่าไม่ไม่เอา
เออ
กระดกเลยเหรอ
เยอะไม่เอาเยอะ
กระดกเพื่อ
แล้วก็ใช้ลิ้นแบบอุดรูอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบ
เออ
เลียขวดน้ำปลา
มี ลูกสาวที่
แล้วไงแล้วแล้วคราวนี้เขา
สน ไม่ใช่สนไม่ใช่สนนะนี่แม่ไม่ใช่สนนะนี่สนชิบหาย
เออ
อู้เยอะ
ไม่แล้ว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 เลียขวดน้ำปลาได้ไงแล้วเขาวางตั้งไว้
แล้วก็วางตั้งไว้แล้วก็ลืมปิดฝาเลยแม่ก็รู้
แม่ก็รู้แม่
แม่ก็แม่ก็แอบกินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอะไร
แล้วมันมันอร่อยเหรอ
อร่อย
เหรอ
ก็คงเค็มๆไงแสดงว่าติดเค็มเหมือนเราอ่ะ
เค็มเค็มใช่ ชอบกินเค็มอ่ะ
นี่ปากนี่นะ
<laughs> ปากแห้ง
ไม่นี่
ถึงว่าที่
ๆเติม
นี่
พรสกูพร่อง
น้ำปลา
นี่แบบไม่ใช่นี่นี่
บ่อยจังไว้ในครัว
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวอยากกิน
อย่า
ยังเป็นค่ะว่าตอนนี้แบบว่าเออเออไม่ได้เข้าครัวอะไรเงี้ยอยากกินรสดี
อยากกิน
ใคร
คือมันมันมันแบบใช่มันอดใจไม่ได้
จริงเหรอตอนนี้เหรอ เฮ้ยบ้า จริงอะ
รสดี
จริงไหมเนี่ย
รส
หมายถึง
เออ
ดีอะนะใช่ปัจจุบัน
ตอนนี้เหรอปัจจุบันเนี่ยเหรอ เหรอ
เรื่อยมา
แม่อยากอยากถ้ามีกล้องถ้าเป็นรายการทีวีจริงๆนี่มีกล้องตัดซูมหน้าจริงเหรอ
ไม่เคยล่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
อะไรอะ
ไม่ไม่ถึงว่าทำไม
รสดีมันเป็นมันเป็น
รสดีที่บ้านเราแบบมันมีมันมี
รสดี
มันมีแบบเป็นเป็นก้อนดำๆเป็นก้อนดำ
เป็นก้อนไหมเป็นก้อน
อ่ะมีพริกไทยมีอะไรอยู่ในนั้น
ๆไม่รู้แต่เหมือนแบบว่ามันมันมันชื้นอ่ะมันเปียกอะอยู่ในรสดี
อ่า ไม่ไม่ไม่ได้เอาเลียไม่ได้แตะในนั้นใช้นิ้ว
เป็นน้ำลายใช่ไหม เหรอ หยิบ
แล้วนิ้วหยิบ
อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็
ไอ้เปียกๆคือมันโดนอากาศแล้วไม่ไม่ได้โอ้ใครจะไปเลียอะไรขนาดนั้น
เหรอ เราจะไม่รู้เหรอ
ไม่คือ
นึกว่าแบบเออตักแล้วก็อย่างเงี้ย
มันมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบว่าเคยเห็นคนแบบ อืมเอาหักใจหักห้ามใจไม่กินดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ้โห โอ้โห
อืม
นี่ต้องไปเล่น
อดใจไม่ไหว
เออ
นี่ยาเสพติดนี่นี่ติดมัน
ยาเสพติด
เออ
นี่ยาเสพ
เออต้องไม่ไม่
ผงติดผง
ติดให้เนี่ยเธอ
ทำกระบอกไงเนี่ย
ติดผงติดผง
เออ
ก็แบบว่า
ไม่ทำกระบอกเลิกเลย
หยิบกินแล้วก็กินมันจะแบบครบรสมี
เหรอ ครบรส
มีหวานหวานปะแลมปะแลมมีเค็มเค็มมีหอมเหมือนมีพริกไทยอะไรนั้นแล้วก็กินไอ้นี่ค่ะยางลบเนี่ย
เหรอ เออไม่เคย
เออ
ยางลบเคยไหมคะ
เออเคยก็เคยเคี้ยวเฉยๆแต่ไม่ได้กินแค่เคี้ยวเคี้ยวเล่น
ยังลบ
ก็เคี้ยวเคี้ยวกันหมดแล้วกินไม่ได้หรอก
กรึบกรึบ
เคี้ยวทำไมอ่ะ
มันหอมค่ะพ่อ
ชอบสี
แต่ของเอิร์ธไม่ใช่
ชอบแววตาเลย
มัน
มันหอมกับพ่อ
มันหอม
เออ
คือมันจะเมื่อก่อนเนี่ยค่ะยางลบ
ยังลบเด็กกันดิ
มันจะเป็นรส
นั่นเด็ก
เออมี
มันจะ
จะ
กลิ่นมี
กลิ่น
มีรส
กลิ่น
สตรอเบอรี่
ส้มเอ่อกลิ่นกลิ่นไม่เป็นรสเป็นกลิ่น
ไม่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 ยังลบที่แบบเป็นเป็นสีขาวแล้วแล้วหัวเป็นสีไหม
ค่ะ สีขาว
ไม่
ไม่เป็น
ไม่
ไม่
ไม่เป็นค่ะ
เป็นเว้ย
มันจะเป็นลูกผลไม้เลย
เป็นชิ้นเลย
โอ
เป็นลูกผลไม้
รูปการ์ตูนรูปอะไรแต่ว่ามันจะหอมมาก
้ อืม
คือหนูต้องซื้อวันละก้อนค่ะ
ตอนเด็กๆเขาเปาเคยเล่าว่าต้องซื้อวันละ
ตอนเด็ก
เขียนผิดบ่อยอย่างเงี้ยเหรอลูก
ก้อน
ๆไม่มันหอม <laughs> มันคือมันพอหอมแล้วมันก็แบบชอบทำหายอะไรเงี้ยไม่รู้ใครรัก
คนขโมย
มีคนขโมย
มีคนขโมยยังลบเพราะว่ามันหอมอย่างเงี้ยเหรอ
มีคนขโมย ใช่ค่ะ
หรือเรากินหมด
ชอบขโมยยังลบกัน
เออ
ใช่
เขาไม่ได้ขโมยหรอกเขาเอาไปใช้แต่เขาไม่คืน
ไม่
คนเด็กๆนี่จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงนะถึงขั้นเขียนชื่อนะ
อ่าโอ้เขียนทุกอย่างเขียน
ผมชื่อว่าเออต้องเขียน
เขียนชื่อนะคือตอนเด็กเนี่ยนะเขียนชื่อปากดินสอเขียนชื่อปากกาแล้วก็เขียนชื่อยางลบเขียนชื่อใส่ยางลบเขียนชื่อใส่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่าง อ่า ทุกอย่าง
แล้วก็ในกระเป๋าที่ใส่ดินสอเนี่ย
เขียนอีก
คือในนั้นมีของทุกคนอยู่ในในของกูเนี่ย
ไอ้ตอนต่ออยู่นี่
แต่ของปานี่ปาบอกว่าปาต้องแอบแม่ซื้อทุกวัน
แต่แม่ซื้อทุกวันคือมันก็ละบาทก็ละบาทแล้วก็ซื้อทุกวัน
วันละหนึ่งก้อน
เออ
คือแบบอ่าบ้านอยู่นี่ร้านค้าที่มันขายพวกเครื่องเขียนน่ะอยู่
อืม
เฮ้ย
อยู่ระหว่างทาง
นี่ทุกคนนะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยเหมือนแต่หนูเลย
ทำไมคะ
ก็นี่ไงยังลบกินประจำเพราะมันหอมนี่คุณเดอะเบสบอก
มันหอม
มันคืออะไร
คุณไพฑูรย์คุณไพฑูรย์บอกใช่หอมมากยังลบดินสอ
เออ
ใช่
นี่ คุณสไปเดอร์แมนกลิ่นหอมมาก
อืม
นี่คุณน้องเปาแล้วได้เหมือนเป็นเรื่องที่คนปกติเขาทำกันเลยนะคะ
วันนี้บอก
ไม่ปกติแล้วมันก็คนน่าจะทำกันเยอะนะคะ
คนนี้บอกว่าอารมณ์เดียวกันกับกินยาสีฟัน
อ่ายาสีฟันโคโดโมโคโดโม
ยาสีฟันก็กิน ของเด็กยาสีฟันเด็ก
ของเด็ก <laughs> จำยี่ห้อได้เลย
มียาสีฟันน่ะเหรอ
ยาสีฟันโอ้อร่อยมากครับพ่อ
หนู
เขาทำมาเพื่ออะไรให้มันอร่อยแล้วต้องสีแล้วบ้วนทิ้ง
ไม่ ไม่
ไม่ก็เด็กไงเด็กจะได้จะได้
โมโหเนี่ย
จะได้อยากแปรงไง
โอ้โห
นี่โมโหเนี่ยทำไมทำให้มัน
เปากลืนเลยเหรอ
กลืนกลืน
อร่อยแล้วต้องบ้วนทิ้ง
ใช่อ่ะ
เปากลืนเลยเหรอ
กลืน
เหรอ
ไม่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 เธอแปรงแปรงแปรงเสร็จยังแปรงแล้วเหรอ
ชิมก่อนอ่ะ
ชิม
ชิมชิม
ชิมก่อน
แล้วก็กลืนเข้าไป
ก่อนชิมก่อนแล้วก็แปรง
แปรง
แล้วก็กลืนไปกลืนเข้าไป
แปรงแล้วเสร็จที่ฟองฟอดฟอดก็กินด้วย
ที่แปรงแล้วด้วยเหรอที่แปรงแล้วอ่ะนะ
อ่าใช่ <laughs> มันหวานนะพ่อ
เข้าใจ เข้าใจ
มันหวาน
เข้าใจ
แล้วมันมีรสโคลา
ว้า
โอ้มันมีรสสตรอเบอรี่
แต่มันมีที่ฟังแล้วแล้วด้วยนะ
อร่อยค่ะกลมกล่อม <laughs> ตอนเด็กไม่คิดอะไรตอนเด็กไม่ไม่รู้ว่ามันสกปรกไม่สกปรกแต่ว่ามันมันหอม
เออ เออ
ใช่
เออแปลก
ทุบ ลิปสติกก็อร่อย
อะลิฮะ
ลิปสติกคนนี้คุณคุณเทย่าบอกว่าลิปสติกก็อร่อยนะ
ลิปสติก บางอย่างบางอย่างลิปลิปสติกผู้หญิง
เหรอ
เดี๋ยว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 บางอย่างที่เคยกินเหรอ
แต่ว่าเคยกิน
เอาเราเป็นคนทาลิปอะไรอย่างนี้บะ
อ๋อแล้วก็เลียเข้าไป
เดียเข้าไปบางอย่างเนี่ยลิปอย่างลิปกลอสเนี่ยค่ะเขาจะใส่ความหวานเข้าไปบ้างใส่กลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ เออตกลงเราชอบหวานหรือเราชอบเค็ม
<laughs> ไม่รู้
แสดงว่าเปาเขาชอบกิน
บางอย่างบางอย่าง
คนนี้ก็เขียนมา
อุทัยทิพย์ก็อร่อย
อุทัยทิพย์อ๋อไอ้นั่นกินได้
หลายทิป
กินได้กินได้กินได้หอม
อยู่แล้วกินได้อยู่แล้ว เออ
แต่นี่หลายคนนะตอนนี้บอกว่าไส้ดินสอ
ทำไมคะ อ้า
กินไส้ดินสอ
ใส่ดินสอประจำ
ที่รักกันเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ดินสอแกนนะคะ กดกดอ่ะ
ก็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 
ใช่
ดำดำที่ออกมาเออ
ดำดำ ใช่อุ้มันมาก
มันอะยังไงนะมัน
รสชาติมันจะมัน
อันนี้ไม่หอม
รสชาติมันมันเหรอ
มัน
อันนี้ไม่หอมอันนี้ไม่เค็ม
เอาไม่หอมไม่เค็ม
ไม่มีรส แต่มัน
รสมันมัน คือคือเวลาแบบสมมติ
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเรา
เป็นโรคกระเพาะมั้งเหรอวะเนี่ย
ไม่รู้
กินอะไรแปลกประหลาดเลย
เราจะค่อยเราอยากรู้ว่ารสสัมผัสมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> อันนี้ตอนเด็กตอนเด็กตอนเด็ก
อ่าแล้วสัมผัสเป็นไง
เราเด็กต้องทดลองไง
อ่
เออ
เด็กต้องเรียนรู้
าเออเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่า แล้วก็จะแบบว่า
พ่อพยายามเข้าใจ
<laughs> กดมากดมามันก็จะยาวๆใช่ไหม
อ่ะ
เออ
แล้วเราก็แบบว่าจะใช้แบบฟันเนี้ยค่อยๆขบมันกึกกึกกึกแล้วมันจะเป็นผงค่ะว่า
อ่ะ
เออเออใช่สิ
อืม
อ่ะอร่อย
เออ
มัน
<laughs>
ใช่ไหมเคยไหมหนูว่าทั้งบ้านต้องเคย
เอ้ยเคยเคยเคยลองเคยลองเคยลองแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นว่ามันมันมัน
ทั้งบ้านต้องเคย อ่า อืม
คุณเทย่าคุณเทย่าบอกว่าชอบกินอุปกรณ์การเรียน
ต้องลองกิน เออ
<laughs> ทำไมวะ
<laughs> มันมันอยู่มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
เป่าลูก
แล้วเคยกินมดไหม
ไข่มดแดง
ไม่แบบมดที่แบบเดินเดิน
ไม่เคย
ก็มดนะมดแดงมดแดงเขาก็กินกัน
มดดำ มดดำเนี่ยแหละ
มดมันเหม็น
มดดำเนี่ยแหละมดดำเหม็นเนี่ยแหละ
เฮ้ยมดดำเหม็น มดดำเหม็นเขียวลูก
ใครจะกิน
เออเคยลอง เคยลองเออเคยลอง
ฮะ อยากกินเหรอ
มดดำเออเคยลอง
อี
ตอนประมาณปหนึ่ง เพื่อนมันก็ท้ากันมันก็มีมดเนี่ย
เอ๊ะ
มดดำเหม็นเขียวไปกินได้ไง
นั่นน่ะ มันก็มันก็มันก็จะมีไม่กัดมดดำไม่กัด
มันกัดปาก เหรอ
เออ
เฮ้ยมดตะนอยถึงจะกัดมดตะนอยตัวใหญ่กัด
ไม่กัด มดดำมดดำไม่กัดมดดำไม่กัดมันก็เนี่ย
อ๋อเด
ปีนอยู่ตามกำแพงเนี่ย
เออเออ
เพื่อนมันก็ไปเอามาแล้วก็ปุ๊บกิน
อืม โอ
เหม็น
เพื่อน้เออนี่เป็นบ้าหลาย
ก็เออ
คนหรือ
คนนะลูก
กิน
จิ้งจก
เป็นบ้าหลายคนนะคนหรือจิ้ง
แล้วก็ลองกินบ้างแล้วก็ลองกินบ้าง
คนหรือจิ้งจกเราไม่มีสิทธิ์คอมเมนต์คนอื่นนะนะเราอะ
เอาไปแล้วโอเคเราก็
เราอะ
หนักเหมือนกัน
แล้วก็ลองกินบ้าง
เรายังหนักเลยนะเราอะแล้วไงนะแล้วไงนะ
ไม่ก็ลองกินบ้างลองชิมมันก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะแต่เพื่อนอีกคนนึง
เออ
เหม็นเขียว
มามัน เพื่อนอีกคนนึงมาปุ๊บมันเลียเลยทั้งแถบ
โอ้
<laughs>
ทั้งแถบทั้งแถบทั้งแถบ
สู้กันเงี้ยเหรอ
ก็ลองดูอยากรู้ไงก็ลองกินกิน
แล้วมันเป็นไงมัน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 เดินในปากแล้วไหม
ไม่ไม่ไม่ก็บี้จนมันตายแล้วแล้วก็มาปุ๊บ
โอ้
เออเดี๋ยวพ่อไม่ค่อยกินเนี่ยพ่อไม่ค่อยกินของอะไรแปลกประหลาดว่ะ
อืม
พ่อไม่ค่อยกินของอะไรแปลกประหลาดนี่คนนี้บอกว่าปลอกปากกานี่คุณสไปเดอร์แมนบอกปลอกปากกาก็เคี้ยวมันนะน้อง
ปอ
โอ
เปา
ปากกาอ๋อปอปากกา
้เคยเคยเคย
โอ้โห
เคี้ยว
เคยอีกแล้วอ่ะ
เคยทุกอย่างเลย
เคยอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเมื่อก่อนไงว่าเมื่อก่อนมันจะมีไอ้นี่ เครื่องเขียน
ชอบกินเครื่องเขียนนี่ชอบกิน
เอ้า
นี่
อันนั้นมันปอกปากกาอันนี้ปอกมันเป็นปอกดินสอที่มันขาวๆอ่ะดินสอที่มันลึก
เออเออ อ๋อ
อ๋อเอาเคี้ยวอันนี้ก็เคี้ยวก็เคี้ยว
โอเคดินสอจรวดต่อต่อตัวต่อ
อ่
ต่อกันต่อ
ตัว
าพอพอมันหมดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบว่าเหลือแต่ขาวๆแล้วก็
ต่อต่อ
เออเออเออ
เคี้ยว
เฮ้ยแต่ถ้าเคี้ยวอันหนึงนี่มันใช้ต่อไม่ได้เลยนะ
ก็พยายามยัดเข้าไป
<laughs>
อย่าเคี้ยวให้มันแหลกดิก็
เหรอ
แล้วแก
เคี้ยวให้
อยากให้
เคี้ยวไป
มัน
มันแหลก
แล้วแกเคี้ยวไปแล้วมันจะยัดเอาไปทำไมอีกทำไมล่ะ
อยากเคี้ยวให้มันแหลก
เดี๋ยวมันไม่ถึงมันต้องยัดให้มันแบบว่า
มันต้องต่อกัน
ได้เงี้ย
เล่ามาเคี้ยวทำไมเนี่ยเคี้ยว
ได้มันต้องต่อกันได้
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตอนนั้นไม่ไม่เข้าใจ
ต่อไปนี้นะนี่คนถ้าเกิดใครดูอยู่นี่เปาเข้า
วัยเด็ก
บี ทู เอส ไม่เขาไม่ให้เข้านะ
ไม่ต่อไปนี้ถ้าเกิด
แม่ไปไปยืนไปยืนแท้
แฟนคง ถ้าแฟนแฟนคลับจะซื้อของมา
เอ้ย คุณเปาลีใช่ไหมคะนี่ทำอะไรอยู่ครับ หันมาเยอะปากแล้วหมึกแดง
ชิมเออชิมชิมก่อนซื้อ
กำลังแดกหมึกแดงอยู่
ไม่บอกถ้าเกิดแฟนคลับจะซื้อของมาให้ซื้อเครื่องเป็นเครื่องเขียน
เครื่องค่ะนะแฟนคลับจะซื้อขนมซื้ออะไรมาไม่ต้องนะครับให้ซื้อเครื่องเขียนหรืออย่างถ้าเกิดจะเป็นอาหารจริงให้ซื้อขวดน้ำปลา
ให้ซื้อเป็นเครื่องเขียน